โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันใน Channel อานินเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเดิน quest กันต่อนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ อี พี นี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแบบจริงจังนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบสาม subscribe แล้วนะครับตอนนี้นะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับสำหรับช่องเราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมวันนี้นะครับ quest อี พี ยี่สิบ เราก็จะมาทำ quest นี้นะครับ Keep Exploring เหรอ <laughs> นะอ่านผิดขออภัยเลยครับผมก็คือ quest นี้มันให้ไปเมืองอ่ามอนสโนนะครับผมนะน่าจะให้ไปล่าสัตว์แน่เลยนะครับวันนี้ผมน่าจะไปยิงกวางตายสักตัวหรือเปล่าวะเนี่ยเห็นมันขึ้นมาก่อนแล้วนะครับนะ Hunting Animal นะครับหนึ่งทับสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เมืองอ่ามอนสโนกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะเออจริงๆผมว่าจะมาประกอบโดรนให้ดูด้วยนะครับโดรนนะครับ ตอนนี้คืออุปกรณ์มันมีครบแล้วนะเพราะว่ามันส่งมาทางจดหมายให้ผมนะ ยังไม่ได้ประกอบเลยแต่ว่า นี่ครับมอนสโนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองมอนสโนแล้วนะครับ อืมสัตว์มันอยู่แถวไหนบ้างเอ้ยนี่ผมเจอแล้ว ใช่ป่าวะ หรือว่าหมาของใครป่าวะเนี่ย ไม่ใช่นะครับเอ่อหมีเอ่อไม่ใช่หมีหมาป่าดิ หมาป่ามันไล่กวางนะครับ ยิงสองตัวไปเลย ลาดด้วยได้ป่าวะ อ่าได้แล้วครับสองทับสิบนะครับเดี๋ยวเราจะเดินหา ในเมืองนี้แหละนะครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยอ่านี่เจออีกตัวแล้ว โอเค ผมยังไม่ค่อยชินกับเมืองนี้เท่าไหร่นะ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้โซนนะครับว่าสัตว์มันเกิดแถวไหนซะส่วนมากนะครับ แล้วรู้สึกว่า quest นี้มันไม่ใช่ยิงแค่สัตว์นะมันมี ให้ฆ่าซอมบี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูกัน สัตว์เราได้สามตัวแล้ว แล้วก็ซอมบี้นะครับซอมบี้เราต้องฆ่าด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองยิงผีด้วยแล้วกันนะครับไหนๆเราก็เจอมันแล้วนะจะได้แบบไม่ต้องวิ่งหลายรอบ ได้ไหม อ่าได้ครับผมนะก็คือถ้าเราเจอซอมบี้นะครับก็ให้ยิงด้วยนะครับ เพราะว่าเราเก็บไปสอง quest ในทีเดียวเลยก็ได้นะตรงเนี้ย ยิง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  ทุกประเภทเลยหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน โอเค ผีทุกประเภทนะครับก็คิวได้หมดเลย มีอะไร drop ไหมเอาเก็บอันนี้ไว้ดีกว่า ก้อนไขมันนะผมเรียกก้อนไขมันไม่รู้มันใช่ก้อนไขมันหรือเปล่า ลุกมาไอ้หนุ่ม นอนอยู่นั่นแหละ ว้าวกระสุนหมด ซอมบี้ก็ มีเกือบทุกโซนนะครับเดินไปที่ไหนก็เจอแต่ผี เมืองเนี้ยผีเยอะมาก อ่ะเจอกวางกันแล้ว เฮ้ยกวางเมืองนี้มันจู่โจมเดี๋ยววะ อุ้ยตรงนี้เจอรัวๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแมปให้ดูนะว่าโซนไหนตรงนี้ วิ่งเอาวิ่งเตลิดเปิดเปิงแล้วมึง อ่าโซนนี้นะครับก็คืออยู่แถวๆนี้นี่เองนะที่เป็น หลุมศพอะนะครับที่เป็นอ่า สัญลักษณ์คล้ายๆไม้กางเขนนะอีกตัวนึงไปไหนแล้ววะ แต่ไม่รู้นะว่ามันสปาวเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อุ้ยเต็มเลยตรงนี้ว้าว อุ้ยโอ้ มันขวิดด้วยนะครับ กระเด็นเลยนะครับบอกเลยนะครับ ตรงนี้เต็มเลย ทั้งแม่ทั้งลูกนะเต็มไปหมดเลยอ่าเหมือน quest จะผ่านหรือเปล่า โอเคครับ quest กวางผ่านนะครับกดรับของด้วยนะฮะได้เงินแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นแร่นะครับอลูมิเนียม flax leaf oil โอเคอลูมิเนียมเขาให้เราหาหินด้วยนะ เดี๋ยวผมลองไปขุดดูก่อนว่าได้อะไรหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้ว เลือดจะหมดนะครับไม่ได้เอายามเลย อ่านี่เจอแล้วได้ปะ ไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้เอายามเลยนะเดี๋ยวไปเตรียมเสบียงกันโอเคกลับมาบ้านก่อนนะครับนะ ไม่ได้เอาบะเอายาไปเลยบ้าจริง ไหนๆก็กลับมาบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำโดรนด้วยนะครับนะเดี๋ยวจัดกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับโดรนคืออ่าส่วนประกอบของโดรนเนี่ยที่ผมได้มานะครับก็คือผมได้กล่องมานะเพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะส่งมาทางจดหมายนะครับให้เราเช็คด้วยนะครับหลังจากที่ เราเคลียร์ quest อี พี สิบเก้า ไปแล้วนะครับนะให้มาเช็ค ที่จดหมายด้วยนะครับเพราะว่า มันจะมีกล่องกล่องสีเขียวมันส่งมาให้เราด้วยนะครับคือเปิดมาแล้วมันจะเป็นอุปกรณ์ของการ ทำโดรนนั่นเองนะครับนะทุกอย่างเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำดูเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ละมั้งอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือการคราฟเนี่ยมันจะส่งไอ ทุกส่วนเลยนะครับเกี่ยวกับการประกอบโดรนนะครับนะทุกชิ้นเลยได้มาหมดเลยนะครับ กดนี่เออใช่แล้ว แล้วกดใส่ปึ๊บใช่ปะ อันนี้ก็ไม่เคยทำหรอกนะซุยล้วนๆก็ไม่ยากนะครับกดใส่กดใส่ไป แล้วก็ชิป แล้วก็กดสร้างเลยใช่ปะ เสร็จแล้วเหรอ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนจะได้มาแล้วนะเดี๋ยวผมลองใช้ดูดิ มันใช้ไงวะเนี่ย เอ้ามันใช้ไงอ่ะ อันนี้แล้วก็ใส่เหรอ นี่ครับ นี่มีโดรนแล้วนี่ครับผมแมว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 เลย ง้อโคตรเท่ แล้วโดรนมันต้องใส่อะไรวะ มันต้องมีแบตหมดด้วยแน่เลย กดเก็บไปก่อนนะ ยังไม่อยากใช้มันเดี๋ยวเปลือง <laughs> อย่าลืมนะครับผมนะ ประกอบซะด้วยนะ จะได้ใช้งาน นี่ เอช พี เอานี้ไปใช้ก่อนแล้วกัน เอ่อ ตอนนี้เราต้องรวบรวมอะไรวะเนี่ย ใบแฟลก ใบแฟลก ผมจำไม่ได้มันคืออะไรแล้ววะ ใบแฟลกเนี่ย เดี๋ยวลองฟันต้นไม้ดิ อ๋อ ต้องการท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ก็คืออันนี้นะ ก็คือฟันจากต้นไม้นั่นเองนะครับผมอันนี้นะ แต่มันจะ drop ยากหน่อยนะครับ นะ ต้องฟันไปเรื่อยๆ ได้ไหม ไม่ได้ ก็ตีไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ได้มาอีกชิ้นแล้วนะเมื่อกี้ คือของจาก quest เนี่ย เราต้องตีเอาสดๆนะครับ ไม่ใช่แบบเอามาใส่กระเป๋าตัวเองนะ แบบมีอยู่แล้วเอามาใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่นับใน quest นะครับ นะ เราต้องไปฟันต้นไม้เอง ต้นไม้ตรงไหนมีอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง หนาวอีกแล้ว ผมเลยไม่ชอบอากาศหนาวเลยเมืองนี้ ตายเถอะ มีกวางด้วยนะ กวางเมืองนี้แม่งดุนะครับ แม่งพุ่งชนเลยนะ ยิงมันเนี่ย บอกเลย โอเคครับ ตอนนี้ไม้เราน่าจะครบแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวลองเช็คดู อ่า สำหรับไม้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามันคือตรงไหนวะ ลักษณะมันไม่คุ้นเลยนะ อลูมิเนียมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าที่หินนี้ได้หรือเปล่า เฮ้ย เหมือน เหมือน drop มาอันหนึ่งนะ เมื่อกี้ใช่ปะ สองอัน เช็คดูดิ โอเคใช่ครับนะ ก็คือ อ่า ตีจากหินนั่นเองนะครับ ที่เป็นก้อนหิน จะ drop อลูมิเนียมด้วยนะครับ โซนไหนมีหินเยอะๆบ้างล่ะครับเนี่ย จะไปฝั่งนู้นเจอผีพอดี ยิงผีเลยแล้วกันนะครับ ผมขาดอีกแค่สองตัวนะผีเนี่ย มาผีพอดี ต้องใช้ปืนนี้นะครับ ปืนอื่นมันยิงไม่เข้านะ เพราะผีมันคนละเลเวลละ โอเค ผีน่าจะครบแล้วแหละ ใช่ปะ สิบทับสิบ โอเคครับ ผีครบแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือ เดี๋ยวไปหาแร่กันต่อนะครับ สำหรับอลูมิเนียมนะครับ อืม ทรัพยากรตรงนี้ค่อนข้างจะหายากไปนิดนึงนะครับ ผมว่านะ เมื่อกี้ลองวิ่งไปดูโซนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ มันมีแต่ผีนะผีเยอะมากเลยนะโซนโซนฝั่งข้ามสะพานไปอะนะ ผมก็เลยแบบไม่อยากฟาร์มนะครับเพราะว่าวิ่งดูแล้วก็ไม่มีหินด้วย ก็เลยมาฟาร์มช่วงโซนแถวๆกับใกล้ลานจอดนะ ใกล้ลานจอดเครื่องบินอะ แต่สัตว์เยอะจริงนะครับโซนนี้เต็มไปหมดเลย ใบกัญชาดิ เอ้าใบกัญชาไหนอะ อ๋อนี่ ตามหาหินกันต่อไปครับ แร่อลูมิเนียม ข้างหน้าน่าจะได้นะผมว่า โอเค drop แล้ว ตอนนี้ได้กี่ก้อนละ ห้าก้อนนะครับเราขาดอีกแค่ห้าก้อนเท่านั้นนะวิ่งวิ่งไปต่อ โอ้สัตว์เยอะจริงฮะโซนนี้ถ้าใครยังไม่เจอสัตว์นะครับก็ลองวิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับตรงนี้นะ ด้านบนนี้เจอสัตว์เยอะมาก แล้วพอพอเจอนี่มันไม่ได้เจอทีละตัวนะครับมันเจอแบบ เป็นกลุ่มเลยนะสี่ห้าตัวอะไรเงี้ยสามสี่ตัว บอกสี่ห้าตัวก็เวอร์ไป เอ้ยเหี้ยกูเหยียบโอ้โหระเบิดเกือบตายสัตว์เอ้ย ยิดเข้ โอ้โอ อันตรายนะครับต้องระวังด้วย <laughs> ระเบิดแม่งพร้อมบึ้มตลอดเลย อ่าบางคนนะครับน่าจะยังหากล่องไม่เจอนะครับ นี่เดี๋ยวผมแนะนำจุดนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้เลย คือคือกล่องเนี่ยมันจะ drop อยู่แบบนี้เลยนะครับนะเพราะว่า quest เนี้ยมันมีเปิดกล่องด้วยนะครับไหนๆผมก็มาเจอแล้วผมก็เลยมาบอกด้วยนะครับเนี่ยกล่องอันเนี้ยแต่ผมเปิดไปแล้วไงนะครับ ผมเคยเปิดตอนครั้งที่ทำ quest เวลเอ้ยไม่ใช่ดิครั้งที่ทำ quest อี พี ก่อนหน้าเนี้ยผมเคยเปิดเล่นแล้วหนึ่งกล่องนะครับผมก็เลยติ๊กถูกขึ้นนะครับ นะก็ถ้าเราเจอกล่องสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยก็ให้เก็บเปิดได้เลยนะครับ เนาะ ตอนนี้เราต้องหาหินนะครับ หินมันเริ่มขึ้นมันเริ่มแบบ เจอกับผีเยอะนะฮะโซนนี้แล้วก็มีทหารด้วยนะครับแต่ใน quest มันก็มีให้ฆ่าทหารด้วยแหละ โอเคอลูมิเนียมผมตอนนี้ครบแล้วนะครับนะอลูมิเนียมนะเดี๋ยวจะเปิด map ให้ดูว่า มาฟาร์มโซนไหนให้มันได้ดีๆนะครับนี่โซนนี้นะครับนะตรงนี้คือ ได้เรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะแต่ว่า มันจะเสี่ยงกับการเจอผีนะครับเพราะว่าผีเยอะมากนะโซนนี้นะ แล้วก็ระวังระเบิดด้วยนะครับระเบิดแม่งก็มีทุกที่เหมือนกัน <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเรา เหลืออะไร flag leaf flag leaf นี่ผมถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใบใบกัญชานะครับ แล้วก็ quest มันให้ทำอันนี้ด้วยนะครับอ่าให้ยิงทหารด้วยนะ ถ้าผม ดูไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง งั้นอ่า flag leaf นี่เดี๋ยวเราค่อยไปหานะ เพราะว่าน่าจะเก็บจากต้นกัญชาแหละ ผมคุ้นชื่อนี้มากเลย เดี๋ยวเราจะยิงทหารก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นโซนนี้แหละ Factory นะครับ เดี๋ยวผมดู map ดิ อ๋อ Factory มันข้างบนนี้นี่หว่า แต่เดี๋ยวขอลองยิงตรงนี้ดูก่อนว่าได้เปล่า ถ้าได้ก็เอาตรงนี้แหละ มันวิ่งไปไหนวะเนี่ย โหมันวิ่งอ้อมเลยวะ ได้ไหม ดูดิ อ่าได้ครับ ตรงนี้ก็ได้นะ นะ ฆ่าทหารตรงนี้ก็ได้นะครับ แนะนำว่าขึ้นมาทางบันไดนะครับ ที่ผมขึ้นนะครับ แล้วก็ ยิงแบบชิวๆ อ่า ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ปืนอะไรวะ โคตรแรงเลย อดเลย ไอ้นั่นแม่งงัดทีเดียวหน้าหงาย อุ้ย นี่ไง โอเค นี่ยืนวัดกันไปดิ ดูว่าใครจะหนากว่ากัน แม่งเอาปืนไฟเผากูเลย ยิ่งหนาวๆด้วย อ่ามาดู quest ครับ โอเค quest ฆ่าทหารเราครบแล้วนะ ตอนนี้นะ ครบ ครบครัน ตอนนี้เหลือแค่ใบ flag นะครับ ใบ flag flag leaf นะครับ อันเนี้ย น่าจะจากกัญชาแหละนะ จากใบ อ่า จากต้นกัญชานะครับ แต่คงจะออกยากหน่อยนะ ดูแล้วอุ้ย ระเบิด อย่าไปเหยียบมันเชียวนะ มึงตายเลยนะครับ ระเบิดเนี้ยโคตรแรงอะ ไม่ ไม่เข้าไปเลยอีหนู นี่ สเต็ปพี่นี่ เก็บได้แน่นอน เห็นไหมเฮ้ย ได้ครับ ได้มาอันนึง ว้าว ว้าว เอ่อ ซอมบี้ไม่ใช่อุปสรรคผมนะ ผม ผมยังไงผมก็เข้าไปเก็บนะ ถ้าผมเจอเนี่ย อ่า มาเช็คดูครับว่าได้ไหม หนึ่งทับห้าครับ ได้มาแล้วนะ เชื่อไหมกว่าจะได้นี่ เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ผมทำคลิปมานะ แต่ทุกคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย แป๊บเดียวผมเก็บได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ ความเป็นจริงแล้วคือกูวิ่งมานานมากนะครับ <laughs> เก็บไปแบบ เป็นสิบกว่าต้นแล้วอะนะ แล้วคือมันสปาวน้อยมากนะเมืองเนี้ย สปาวน้อยคนก็แย่งกันแล้วก็ผีเยอะนะครับ ของกูเพื่อน กูมาก่อน มึงอดไป ได้มาอีกใบแล้วนะครับนะ สปาวเฉยเลย แล้วที่วิ่งที่ผ่านมาสิบต้นนี่มันคืออะไรวะ ที่กูเก็บมาเนี่ย ทำไมไม่ได้วะ งงใจวะ คนเก็บแน่เลยตัวนี้ นี่ไง อดละ มาดิ มาดิ แข่งกันมาดิ ใครถึกกว่ามาดิ กูมาก่อนนะดิ อดไปมึงอะนะ ก็วิ่งวนลูปแถวนี้แล้วกันนะครับ นะ โซนที่ผมเก็บก็คือตรงนี้นะ นะครับ เนี่ย ตรงตรงนี้แหละ เนี่ย วิ่งไปวิ่งมาแถวๆนี้ ก่อนหน้านี้ผมวิ่งขึ้นทะลุดงไปเลยนะครับ ขึ้นไปนู่นเลย นะ วิ่ง เพราะว่าโซนนี้มันเก็บไปแบบจนไม่มีอะไรให้เก็บแล้วไง เอ้ย เกิดอีกแล้ว ไม่ทันแน่เลย อันนี้เป็นของฉันเท่านั้น จุกรู ไม่ ไม่สปาว เฮ้ย อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ของกูเพื่อนของกู ของกู อย่า ควย <laughs> ครวย แย่งกันสนุกครับบอกเลย quest นี้นะ ใครมาถึงแล้วนะครับ ก็จะได้รู้นะ รู้เรื่องเลยนะครับ มันยิ่งกว่าแฟกเล็บไอ้ quest ที่ผ่านมานะ ไอ้ quest นั้นน่ะคือมันวิ่งห่างๆกันได้ใช่ไหม คือโอกาสมันได้มันเยอะกว่านะครับ แต่ว่า quest เนี้ย ต่อให้เราเจอก่อนนะครับ เราก็ต้องแย่งกันนะครับ คือมันมันมันนิดเดียวเองนะพื้นที่นะ นั่นนะเจออีกต้นละ เรียบร้อยฮะ ไม่ทัน โอ้ย ถ้ามึงครบแล้วมึงก็ไม่ต้องเก็บนะก็ได้นะเพื่อนนะ ให้กูบ้างก็ได้นะ ยืนชมนกชมไม้ครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ที่ดีเมืองนี้ก็คือฟาร์มไม้ได้เยอะนะครับ แล้วก็สัตว์เกิดเยอะมาก ผีก็โคตรเยอะนะครับ นะ ทั้งโซนนะนะครับ ผีสัตว์คือมีหมด แต่ถ้าเกิดอยากได้ผีเยอะๆก็ให้ข้ามไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ผีเต็มเลย ใครอยากมายิงผีก็จัดไป แต่ปืนดีๆหน่อยก็ดีนะครับ ถ้ามาเมืองเนี้ย ยู เอ็ม พี ผมเอาไม่ค่อยไหวเลยนะฮะ คนอื่นเขาใช้อะไรวะ เหมือนลูกซองนะ ไม่ยิงปุ้งปุ้งสองทีตายเลย โคตรสุดยอด แต่เราไม่มีปัญญาซื้อครับ คนจนนะครับ นะ ทำอะไรก็ไม่ได้อะ <laughs> ยู เอ็ม พี ก็เฟี้ยวแล้วนะสำหรับผม <laughs> แค่นี้ก็พอแล้ว เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งต้น ต้องเป็นของฉันเท่านั้น โอ้ กัญชาของฉัน เก็บมันซะ แล้วก็สูดเข้าไป สูดเข้าไป อ้าว fuck สุดยอดมาก เอ้า ซอมบี้จะแดกกวางแล้ววะ มันจะเห็นผมไหมอะ ไม่ต้องเห็นหรอกนะ ไหนวะอีกต้นหนึ่งเนี่ย เอ้ยนี่ไงโอ้โหเกือบมองไม่เห็น อืมไม่ drop ให้กูเลย หวังว่าคงไม่มีคนใช่ไหมตรงนั้นนะ โอ้โหมันต้องเป็นของฉันแล้วแหละ มันเกิดมาเพื่อฉันนะฮะสิ่งนี้เพราะว่าฉันเตรียมบ้องมาแล้ว เอ้าอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่อยู่เนียนเกิน ไม่ออกเลยวะ อ่ะยืนพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะดิ่งขึ้นบนเลยนะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยมันจะเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าลูกปืนมันเยอะผีก็เยอะด้วยนะ ไม่ใช่แค่ลูกปืนอย่างเดียว ดูดิ มันไม่ใช่ป่าไว้ผมเลยอะ โอ้ใจร้ายกันเจิน ใจร้ายกันเจินเลยนะทุกคน มันใจร้ายกันเจินไปแล้ว ให้ตายเท่ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าทำแบบเนี้ยโอ้ไม่นะ เป็นหลังกวนเนี่ย นี่เต็มเลยดูดิ แต่ว่าไม่น่าจะได้สักอันนะครับ <laughs> แค่ดูก็รู้แล้วว่ามึงไม่สปาวให้กู อ่ะลองเก็บดู อืมได้ครับผมอู้ very good เก็บไปอ่าส่วนบนก็คือตรงนี้นะครับนะขึ้นมาตรงนี้นะครับ รอบที่แล้วผมมาแล้วผมไม่ได้นะ ก็งงๆอยู่เหมือนกัน อ่าเก็บต่อครับตรงนี้โหสามต้นติดเลย อู้ได้แล้ว แล้วพอได้มันได้ง่ายด้วยนะอะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวดู quest ก่อน เออ quest วันนี้ก็ลองเช็คตรงนี้ดูนะครับทุกคน ไปหน้าห้าแล้วครับถ้าทาง quest เราผ่านแล้วใช่ไหม นี่กดรับของด้วยนะครับผม ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊ง โอเคครับผ่านสักทีแม่ให้กูวน loop อยู่ตั้งนาน อ่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าตรงไหนมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเราอาจจะไปวกไปวนมานะเมื่อกี้นะ ก็คืออันแรกนะครับอันนี้ นะ ก็มาที่เมืองนี้แหละนะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปไปแหละนะครับมาปุ๊บก็ให้ฆ่ากวางนะครับสิบตัวหรือว่าฆ่า หมาป่าก็ได้นะครับฆ่าหมีก็ได้นะครับถ้าเราเจอคือคือในเมืองนี้ถ้าถ้าเราเดินเดินฟาร์มเราจะเจอทุกอย่างเลยนะครับคือมันหาง่ายมาก นะกวางเนี่ย ฆ่าสิบตัวเสร็จถัดมาครับอันนี้ก็คือหาพวกแร่หินนะครับแล้วก็อ่าอลูมิเนียมนะครับหลักๆที่เราต้องหาก็คือทุบจากหินนั่นเองนะที่เป็นหินอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็แล้วแต่โชคนะว่ามันจะ spawn ให้หรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็คือฟันจากต้นไม้นะครับที่มันเป็นท่อนสูงสามอันวางอยู่อ่ะเนี่ยอันนี้แหละนะครับตีต้นไม้ทุกต้นที่เราเห็นนะครับฟันให้หมดเลย ถัดมา flax leaf นะครับ flax leaf นี่ก็จะเป็นต้นกัญชานะครับที่ผมเก็บไว้เมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ออกยากนิดนึงนะครับคือมันอยู่ทั้งโซนหลังจากที่เราลงฮอมาปุ๊บโซนนั้นก็มีหรือว่าจะขึ้นบนเขาที่ผมยืนตอนนี้ก็มีนะครับ อ่ะเคลียร์ไปอันนี้นะจบเสร็จ อันนี้ก็ฆ่าซอมบี้ครับซอมบี้ก็มีทุกทุกที่เลยนะครับคือยิ่งอ่าโซนบนเขาเนี่ยเนี่ยโซนตรงเนี้ยเนี่ย โซนโซนนี้ขึ้นไปนะครับก็คือซอมบี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีทหารด้วยนะครับทหารก็รวมอยู่ด้วยแถวด้านบนนี้ นะ อ่ะกดกลับอีกทีนึง นะครับ อันนี้ก็ฆ่าซอมบี้ฆ่าครบสิบตัวก็ผ่านนะครับแล้วก็ถัดมาอันนี้ยิงทหารยิงทหารก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ที่ที่ผมยิงให้ดูไปนะโซนนั้นเลยจะมีทหารยืนอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว ยิงครบห้าตัวก็ผ่าน สุดท้ายครับตรงนี้ก็คือเปิดกล่องนะเปิดกล่องก็ก่อนหน้านี้ผมก็เอาเอาให้ดูแล้วเนาะว่าเอาตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคือ quest เนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรครับ แต่กัญชามันออกยากแค่นั้นเอง แฟลกเล็บอะมันออกยากนะครับไอใบนั้นอะ แต่คนอื่นอาจจะทำออกเร็วกว่าผมก็ได้นะก็ไม่แน่นะ บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับการ spawn ผมเป็นสายตัดฟืนนะมันอาจจะออกยากนิดนึง นะครับ สายตัดฟืนเนี่ยพูดซะน่าสงสารเลยกู อ่ะว่าไงเพื่อน มึงวิ่งจีบมันอย่างนี้เลยเหรอ นะมึงก็ เฟี้ยวดีนะ โอเคนะครับสำหรับ quest วันนี้ก็เคลียร์ไปนะครับสำหรับ อี พี ยี่สิบนะครับเราเดินทางกันมาไกลมากครับสำหรับช่องเรานะยังไงก็ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมกดกระดิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าไม่กดมันจะไม่แจ้งเตือน ส่วนการกดไลค์เนี่ยการกดให้กำลังใจผมนะครับคือผมจะได้รู้ว่าเออ ผมทำคลิปเนี้ยมามีคนสนใจผมแค่ไหนขนาดไหนนะครับนะช่วยกันกดคนละไลค์ด้วยนะครับไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับผม โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะ วันนี้ก็จบสิ้นภารกิจ complete ปิ้วเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.